สิบบาท
โอ้
รับแอดหน่อยงับ
อ๋อ
ชื่อปันขีดล่าง
มาแล้ว
หนึ่งพันสองร้อยยี่
<laughs> อยู่นี่เลย <laughs> อยู่นี่เลยและตอนนี้คนปั่นจนโอ้โหคนดู stream พร้อมกัน หกพัน คนมันจะมาตอนนี้ใช่มันแค่เก็บปลูกผักครับ <laughs> แต่เกมมันมันโอ้มาแล้วมาแล้วทุกคนมาต่อหน้าผมเลยมาต่อหน้าผมเลยมันโอ้ อันแรกครับห้าสิบห้าล้านโอ้มันแพงมากทุกคนผมแจกเงินไปเนี่ยไม่รู้จะพอไหมนะทุกคนเปิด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 มาเปิดกล่องมาเปิดกล่องโอ้โห โอ้ ได้อะไรมาได้ตัวใส่ไอตัวเข็นเข็นรถเจ้าตัวเข็นรถแป๊บหนึ่งผมจะได้โอ้ แสดงว่าที่เข็นรถเนี่ยไม่มีครับอันที่อยู่ในแพ็คเนี่ยมีอะไรบ้างดูซิมีเข็นรถ มีบ้านบ้านของน่าจะเป็นจรวดบ้านจรวดมีน้ำพุนะแล้วก็มีโต๊ะครับทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปดูซิน้ำพุโต๊ะน้ำพุไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่น้ำพุโต๊ะไม่มีไม่มีโต๊ะแล้วก็สามเหลี่ยมขึ้นมาไม่มีครับแสดงว่าของตกแต่งตรงนี้กับในกล่องเนี่ยต่างกันนะโอเคอันนี้เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะโอ้พอดีเลยผมมีเก้าอี้อยู่เมื่อกี้ นะฮะอันนี้เป็นโต๊ะอีกอันหนึ่งอะ table ใช่ไหม table โอ้ ของตกแต่ง <laughs> ของตกแต่งมีแบบนี้ด้วยอ่ะมีสุ่ม Robux ด้วยอะไรเนี่ยโอ้เป็นเป็นของทองอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาตกแต่งกันฟอสซิลมันจะมาไหมอัปเดตนี้เออไม่เห็นมีนะหรือว่าจะไม่มาหรือว่าจะมากดวางยังไงอ่ะอ๋อตรงนี้เหรอ hammer นี่โอ้ ซ้ายบนทุกคน มันอยู่ซ้ายบนมันอยู่ซ้ายบนนี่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 โอ้ขอบคุณมากเลยนะถ้าสมมติอยู่นอกฟาร์ม โอ้อันนี้อันนี้ เก็บอันนี้เก็บได้คืออะไรคืออะไร หมุนอันนี้คือหมุน โอ้หมุนได้นี่ย้ายได้ครับทุกคนเรียบร้อยโอ้เป็นแบบนี้โอ้ยสวยสวยโอ้เหมือน Minecraft เลยได้นี่ <laughs> เหมือน Minecraft เลยโอ้ได้เวลาตกแต่งสวนโอ้ my god ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาตกแต่งกันนะครับอัปเดตมีมีอีกไหมมีอะไรนอกจากนี้ไหมนะครับอัปเดตอ๋อมี item จำกัดด้วยนะแล้วก็การวางจำกัดด้วยนะวางได้แค่หกสิบผมได้อะไรมานี่ <laughs> มันคือของฟรีที่ได้ตอนที่เราอยู่กับคุณเจนโดนะครับขาดบ่อน้ำอยู่
โดเนทมาสิบบาท
โอ้สิบบาทขอบคุณครับ
มันมีอัปเกรดพื้นที่ข้างๆด้วยนะครับ
ฮะอู้นี่ต้องชมสองร้อยห้าสิบล้านโอ้ โอ้มีมีอัปเกรดสวนมาครับเรามาอัพให้ดูกันเลย เรียบร้อย โอ้ ใหญ่ขึ้นมาแบบกระจึงหนึ่ง <laughs> นี่คือสองร้อยห้าสิบล้านที่ผมเสียไปอ่ะโอ้โอ้แต่ว่านี่ได้เรื่อยๆ นี่ครับอัพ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 เรียบร้อยเสียเงินแล้วอัพได้อีกไหมโอ้อัพได้แค่นี้เองทุกคน ส่วนเราใหญ่ขึ้นนิดเดียว <laughs> มันน่าได้เยอะกว่านี้นะ โอ้นี่ข้างหลัง skip skip อัปเกรดแบบ skip เลยไม่รอ เอา <laughs> ก็คือมันจะอัพอัพได้เรื่อยๆทุกคนอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คืออัพได้เรื่อยๆจนกว่าจะครบหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับว่าสวนเราจะใหญ่ขึ้นไปถึงไหนนะครับสูงสุดเนี่ยอัพด้านขวากับด้านซ้ายปุ๊บด้านหลังเนี่ยจะโผล่ขึ้นมานะแต่ก็ต้องรออีกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับและของตกแต่งเนี่ยผมยังเก็บไม่ครบนะโลของ Robux เนี่ยคือซื้อไม่ได้นะเนี่ย <laughs> อันนี้คือไม่ใช่เก็บไม่ครบซื้อไม่ได้เลย
เราปรับองศาของต้นไม้ได้ด้วยพี่
โอ้ จริงเหรอโอ้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า Robux มาแล้วโอ้ <laughs> Robux มาแล้วครับทุกคนอ่ะลอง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 ซื้อดู ลองซื้อดูนะครับเป็นไง skip พังอีกแล้ว <laughs> โอ้หมุนต้นไม้โอ้หมุนได้ทุกคน โอ้โห ไอ้นี้เวลาได้ต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยจะได้ป่วนเพื่อนถูกทาง <laughs> แบบยาวเบ้ไปด้านขวาก็หมุนไปด้านขวานะครับโอ้โหอันนี้ดีอันนี้ดีผมชอบอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบส่วนตัวเลยนะครับดีมากดีมากอ่าอ่าอ่านี่อย่างเช่นถั่วลันเตาอือฮึหมุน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 ได้เลยแล้วก็สามารถทำ obby แบบ <laughs> obby แบบสร้างเองได้ด้วยนะเป็นอะไรที่มีมดีแล้วก็ตลกดีนะโอ้ได้แล้ว ได้แล้วจ่ายเลย โอ้ <laughs> เพิ่มขนาดได้แล้วทุกคน แล้วขั้นสุดท้ายใช้เวลาสองวันเลยครับสามร้อย Robux อะ สักสักหน่อย อัปเดตนี้โอเค มันได้แล้วครับแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึง มา เรียบร้อย นี่คือสวนที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่ผมอัปเกรดได้หกร้อย Robux จริงๆใช้เวลาสามวันเองนะก็ถือว่าไม่นานนะใครที่แบบไม่ได้อยากเสีย Robux โอ้นึกว่าจะมาโอ้นี่ไงมาอีกสวนหนึ่งเล็กๆครับ <laughs> มาอีกสวนหนึ่งเล็กๆครับโอ้ นี่ไงทุกคนอ๋อนี่ไงอัปเดตอัปเดตนี้ก็มีสวนเล็กๆเข้ามาแทนก็คือสามารถตกแต่งสวนเนี่ยได้สวยมากๆเลยนะครับตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาสรุปกันคร่าวๆแบบไม่ไม่ใช่คร่าวๆแบบครบๆเลยดีกว่าเพราะว่าจะได้รู้แล้วก็จบเลยนะครับเพราะว่านี่คืออัปเดตจาก Discord เลยนะบอกทุกอย่างเรียบร้อยตอนนี้มีฟาร์มคอนเทนต์นะครับมาตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบระบบคอนเทนต์ใหม่ๆมีน้ำพุแล้วก็มีของตกแต่งมากมายนะครับซึ่งจะมีสัญลักษณ์ของเจ้าค้อนเนี่ยมาเพิ่มขึ้น ซึ่งค้อนเนี่ย garden เนี่ยสามารถแบบเอ่อเขาเรียกว่าทำจัดของสวนได้แบบ customize ก็คือทำได้แบบอิสระมากๆนะครับทำให้สวนของคุณเนี่ยเต็มไปด้วยที่แบบอะไรที่แบบสุดยอดนะครับทำให้สวยงามมากขึ้นแล้วก็ธีม garden เนี่ยจะได้แบบสมจริงยิ่งขึ้นนะสไตล์ที่คุณต้องการก็สามารถปรับได้มากขึ้นมีหนึ่งร้อยโอ้โอ้อัปเดตนี้ก็ดีนี่อัปเดตนี้เนี่ยมันโอเคนะครับแต่ว่าคนสร้างเกมเขาโฟกัสอาจจะถูกก็ได้นะเพราะเขาอยากจะให้เป็นเกมมันชิลๆตกแต่งสวนได้เพราะว่าหนึ่งร้อยกว่าชิ้นนี่คือมันเยอะมากๆนะครับทุกคนแบบตกแต่งได้แบบอิสระมากๆเลยนะ <laughs> คือต้องเล่นนานมากๆเลยนะเกมนี้ถึงจะได้ของครบเลยนะหนึ่งร้อยสิบชิ้นครับทุกคนแต่ว่าผมคิดว่านะอันนี้ผมแนะนำนะครับและแบบทุกคน happy นะดูบิ๊ก <laughs> คนสร้างเกมเจนเดลนะครับเอาหนึ่งร้อยสิบชิ้นเนี่ยให้เหลือสักเท่าที่ผมนับเมื่อกี้นะยี่สิบชิ้นแล้วก็อีกเก้าสิบชิ้นเนี่ยเอาเวลาที่ทำตรงนั้นเนี่ยไปทำอีเวนต์ ฟอสซิลดีกว่าแล้วก็พวกไดโนเสาร์ดีกว่านะครับอาจจะมีอาจจะอ่าเอามาแค่ฟอสซิลหรือว่ากิจกรรมอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆแบบนั้นจะสนุกกว่าใช่ไหมแต่นี่คือเขาซัดทีเดียวหนึ่งร้อยสิบชิ้นอัปเดตนี่คือจบเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่ต้องเพิ่มอะไรเข้ามาอีกเพราะว่า unique ของเนี่ยมันหนึ่งร้อยกว่าชิ้นแล้วก็คือ จัดสวนได้ไม่จำกัดนั่นเองก็ถือว่าดีผมว่ากลางๆเหมือนเดิมนะครับเจ้า Garden นะครับ Expansion นะครับ Expansion นะครับสี่ครั้ง provide more space for plant pet อ๋อ ก็คือสามารถเพิ่มสวนได้นะครับสี่รอบมี new item นะครับตรงนี้มีเครื่องมือเก็บเกี่ยวก็คือที่เราดูกันนะครับเป็นเครื่องมือเก็บเกี่ยวผักเนาะ Site Create นะครับก็คืออ๋อมีมีของตกแต่งตกแต่งเป็นป้ายนะครับอันที่สองนี่ก็คือแบบเป็นพวกคนแคะตัวเล็กๆนะครับอันที่สามก็คือสนามเด็กเล่นอ๋อ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นแบบของตกแต่งสนุกสนุกนะครับแล้วก็มีฟาร์มมี farmer create ด้วยก็คือเป็นคนสวนมายืนอยู่ใช่ไหมคลาสสิกเป็นของตกแต่งแค่ๆเล็กๆนะครับนี่คือของตกแต่งทั้งหมดนั่นเองนะฮะแล้วก็มีของแพงอันนี้ Robux ล้วนๆเลยนะครับของแพงเจ็ดอันนะครับแล้วก็รูปปั้นอีกห้าอืมมาหน้าที่สองนะครับอีเวนต์ใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะฮะทุกคน mutation ใหม่ โอ้ โอ้นี่มี mutation ใหม่เออแบบเนี้ยอันนี้พอพอค่อยน่าเล่นหน่อยอ่าฮะซึ่งกิจกรรมใหม่เนี่ยมีที่เรียกว่าดีเจใจนะครับดีเจใจเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าเป็นเอ่อ Secret Event นะเป็น mutation ลับหรือว่าเป็นอีเวนต์ลับนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าอีเวนต์ลับเนี่ยที่ชื่อว่าดีเจใจเนี่ยก็คือเป็น plasma mutation นะครับเป็นเอ่อการกลายพันธุ์ของแบบพลาสมาเลยนะซึ่งจะได้รับหลังจากกิจกรรมเลเซอร์ลับกิจกรรมเลเซอร์ลับให้ผลลัพธ์คูณห้าเท่าโอ้ เจ้าเจ้าเลเซอร์ที่คุณเจนเดลฉีดเหรอ <laughs> ไอ้นั่นเหรอแล้วมันจะมาอีกไหมอะไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ อันนี้ไม่รู้มันเป็นมันมันบอกว่า secret อะก็คือลับหรือว่าถ้าถ้าจะถ้าต้องให้เจมแบบสั่งอย่างเดียวแบบนี้ไม่สนุกนะผมว่ามาอัตโนมัติแล้วมันลุ้นกันทุกวันมันแบบแบบนั้นมัน feel แบบไม่มีใครบังคับดีกว่าเนาะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับเอาละเรามาดูอันที่ตรงนี้กันดีกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยซึ่งเมนูเลี้ยงสัตว์ใหม่เนี่ยเวลาคุณใส่ของใน garden ใส่สัตว์เลี้ยงใน garden เนี่ยแล้วก็มันจะมีเมนูใหม่นะครับที่ที่จะช่วยคุณนะครับให้แบบง่ายต่อการหยิบแบบว่านั่งให้อาหารอะไรอย่างนี้นะอันใหม่แทนที่คุณจะมานั่งหาแบบ <laughs> หยิบเอาเองอันนี้ดีมากอันที่สองนะครับตอนนี้คุณสามารถหมุนพืชได้แล้วอันที่สามเมื่อคุณดูผลไม้ที่ไม่ได้เก็บเกี่ยวอะเขาจะแสแสดง mutation มานะครับว่าติดอะไรบ้างอันที่สี่โอ้อันนี้ดีขนาดกระเป๋ามากขึ้นอืมเนื่องจากมันมีความผิดพลาดเนาะก็คือใหญ่ขึ้นใส่ของได้เยอะขึ้นดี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 แก้ไขการไม่สามารถขโมยผลไม้บางชนิดบนมือถือได้และบางชนิดคืออะไร ทำไมไม่ทำไมไม่บอกว่าผลไม้แบบขโมยผลไม้ทุกชนิดไม่สามารถขโมยได้แล้วแบบนี้อะไรอ่ะโอเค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 อาจจะสับสนนิดหน่อยอ่ะไม่เป็นไรอันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นาฬิกาเพิ่มตัวจับเวลาเติมสต็อกด้านบนจับเวลาสต็อกด้านบนอันนี้ก็มีอยู่แล้วนี่อันที่กับสุดท้ายทำการอัปเกรดประสิทธิภาพของเอ่อต่างๆจำนวนต่างๆนะครับแก้ไขปัญหามะพร้าวเก็บมะพร้าวไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายนะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายแต่ว่าก็เป็นถือว่าเป็นอัปเดตที่กลางๆแล้วกันนะครับถือว่าใช้ได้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 น่าสนุกดีในการปรับแต่งสวนแล้วก็มีของตกแต่งทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเอ่อหนึ่งร้อยสิบชิ้นก็คือตรงสวนตรงนู้นนะครับ เขาจะรีเช่นตรงนี้รีตรงนี้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นอันอื่นที่ไม่ใช่อันนี้อันนี้อันอื่นไม่ใช่อันนี้นะครับมารีไปเรื่อยๆแบบนี้นี่เองหมดแล้วเกลี้ยงตึ๊บเลยไม่มีอะไรอีกแล้วครับตอนนี้ <laughs> เกลี้ยงเลยครับถือว่าไม่ได้แย่
อ่ะแต่ว่าก่อนจะไปกันนะครับร้าน Bew PaKorn แล้วกันนะครับเจ้าแรคคูนนะครับแล้วก็เจ้าแมงปอเนี่ยราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยหนึ่งล้านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเจ้าสัตว์น้อยตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมีเพียบเลยนะลงไปซื้อได้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ see you ผม